เราคือ 0.0 แม่พวงก็อยู่กับองค์กรมีตั้ง 400-500 ชีวิตไม่เอาแม่พวงไม่ชอบประมาณนี้เนาะเราสู่กันฟังประวัตินะ เนาะคำล่าเข้าใจเนาะไม่ต้องไปนอยเขาหรอกออกมาถ้าเขาไปแล้ว 2-3 ครั้งเขาไม่ให้ประแจถือว่า ออกมาเหอะเขาไม่ยินดีต้อนรับเราหรอกนะแต่บางคนเขามีประแจเขายินดีเขาก็บวกให้เราก็ขอบคุณเขาแล้วก็ออกมาแค่นั้นเองไปอีกรอบเราก็ทดลองไปหลายๆรอบถ้าเขาไม่ให้ก็ถอยเหอะไปที่กลุ่มที่เขายินดีต้อนรับเราเนาะมาม่าเข้าใจเนาะขอบคุณใช่ไหมแม่น้องแฝดใช่ไหมเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันให้ประแจถือว่าถือให้เกียรติอยู่แบบเส้นทางขนานใช่นี่แม่น้องแฝดนี่แหละ เนาะแอดไอกับ แม่พวงแก้วนะอยู่กันมายาวนานชีวิตเราอะในโลกโซเชียลเราอะจะแตะเข้าปีที่7แล้วนะเราก็เป็นแอดมินตั้งแต่ช่องต่างประเทศอะนะมาลีสวัสดีจ้าเอามาลงแล้วเหรอเห็นเมื่อกี้แวบๆแม่พวงก็ไปกดให้เด้อ ไม่ได้ลงไปเพราะแม่พวงขึ้นแว้นๆไปตามนั้นอะนะ ใช่ไหมเราอยู่ของเราแบบม่อๆแม่ๆเราอย่าไปทะเลาะกันเลยมันเสียเวลาเสียเพื่อนเสียความรู้สึกเสียไปทุกอย่างฉะนั้นเรามาสร้างสรรค์แต่คุณงามความดีสร้างสรรค์แต่มิตรภาพเอาช่องของเราให้รอดเอาช่องของเราให้มีคนเข้ามาเยอะๆดีกว่าเราอย่าไปมัวทะเลาะเบาะแว้งไม่เอานะถ้าสมมุติว่าถ้าใครฝืนไปทะเลาะเบาะแว้งแล้วตามมาห้องแม่พวงแม่พวงจะจัดการแม่พวงจะไม่ให้เข้าช่องละ แม่พวงระวังที่สุดแม่พวงหนีสุดฤทธิ์สุดเดชละหนีมา2 ปีละจะ2 ปีละที่ทะเลาะกันนะ ขอร้องนะขอร้องนะแม่พวงก็มาสร้างสรรค์แต่คุณงามความดีช่องแม่พวงคนแรกที่มาให้พี่ๆน้องๆเราอยากมีช่องแม่พวงคนแรกคนอื่นไม่กล้าทำแม่พวงบอกมาใครอยากมีช่องมาพอดีแม่พวง มีแบบ วิธีขึ้นยังไงไปยื่นขอว่าจะขึ้นไลฟ์ยังไงแต่ก่อนเขาไม่ให้กันเนาะแม่น้องแฝดเนาะเขาจะอุบกันไว้แม่พวงก็เรียนรู้ด้วยตัวเองไปช่องนู้นช่องนี้พอดีเราไม่มีไปถามมั่งช่องนู้นช่องนี้พูดเราก็ต้องแว้นหาความรู้มาเก็บเกี่ยวเอาไว้เก็บเอาไว้ของเราสุดท้ายท้ายสุดแม่พวงก็ผ่านกฎเราก็โดนอะไรนั่นคือเป็นครูของเราที่เราเดินสปะสเปะผิดพลาดมาอันนั้นคือเป็นครูของเราอย่างแท้จริง เราก็ต้องเอามาประยุกต์เอามา ปรับเปลี่ยนนะของเราเนาะว่าของเราต้องเดินยังไงอะไรไงแต่แม่พวงกับพูดหมดแนะนำหมดใช่ไหมมารีแม่พวงก็จะบอกให้พี่ๆเพื่อนๆลูกๆหลานแม่พวงยินดีต้อนรับช่วยทุกคน อย่าทิ้งกัน ใครไม่มาหาแม่พวงแม่พวงก็แม่พวงก็นับหนึ่งนับสองนะใครมาหาเราเราจะกระโดดไปเราไม่ทิ้งใครถ้าใครห่างเหินเราไปเราก็ตามไม่ทันหรอกเนาะเราก็มีนะพี่ๆน้องๆเราต้องดูแลกันเยอะแม่พวงไม่ใช่ว่ามีแต่ไปเล่นอย่างนี้ไม่เอาแม่พวงมีหน้าที่การงานต้องดูแล ถ้าหน่วยองค์กรงบปีประมาณลงมามันจะเหนื่อยมากแม่พวงวันไหนไม่ได้เข้ามาบางครั้งก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ของตัวเองเลยแม่พวงก็จะไปหมดแรงอะประมาณว่าหมดแรงแต่แม่พวงก็ถ้าตื่นมาแป๊บแม่พวงจะแว้นละแว้นให้พี่ๆเพื่อนแต่ช่องเราอะไม่ได้ไลฟ์สดไม่เป็นไรแต่แม่พวงก็ยังกลับไปหาพี่ๆน้องๆเราเหมือนเดิมที่ผ่านมามารีรู้ดีว่าแม่พวงหายไปไหนบางทีก็ไม่ได้ไลฟ์สดคนก่อนๆถ้ารู้ว่าแม่พวงหายไปไหนเขาจะไม่ถามเลยบางทีก็แบตเตอรี่หมดเครื่องมันร้อนแม่น้องแฝดอะไรนะ อย่างแม่น้องแฝดเจอมาเยอะใช่นี่แหละคือเป็นบทเรียนของเราเป็นครูของเราแล้วก็เราต้องถ่ายทอดให้พี่น้องๆของเรารู้เนาะน้องๆที่ว่าตามมาทีหลังเขาจะไม่รู้เราเป็นเพื่อนกันได้นะไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยนะแม่พวงก็เอา3วัยนั่นแหละเราอย่าถือสาใครเข้ามาในห้องเราเป็นเพื่อนกันหมดเนาะเราจะดูแล take care กันตลอดนะเราอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่าแบ่งคติอะไรไม่เอานะแม่พวง ขอร้องเนาะขอร้องมาตลอดนะ ทำหน้าที่ในเอาหน้าใช่พูดเอาหน้านั่นแหละนั่นแหละพอละไม่ต้องนั่นละนะเราจบที่เราถ้าเราไม่ต่อยอดก็จบนะมาตลอดนะพอมีเรื่องก็นั่นแหละเกิดอะไรก็นั่นแหละก็ถอยออกมาจบเนาะ โอเคนั่นแหละมันมาใส่ร้ายใส่ไฟพวกเรานั่นแหละถอยดีกว่าเนาะ นั่นเลยขนาดช่วยเต็มที่นั่นแหละมันแม่เยอะ ที่น้องๆเรียกอาจารย์ปรมาจารย์ออกจากแม่พวงหมดนะ ออกจากแม่พวงหมดที่เขาทุกวันนี้เขาเป็นอาจารย์กันแล้วเขาเป็นท่านรองท่านเลิงอันนั้นออกจากแม่พวงหมด มีทรัพย์แค่20 30เหมือนแน่เหมือนหมาม่านี่แหละแต่ตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์แล้วเขาไม่มาหาแม่พวงอ่ะเขาเรียกอะไร ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนอันเนี้ยคำพังเพยอันเนี้ยสุดยอด ก็มีอีกอย่างแม่น้องแฝดจำไว้นะเสร็จนาฆ่าโกถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลอันนี้เลย มันเป็นประวัติศาสตร์มันใช้ได้จนทุกวันนี้อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงทุก